พาชมรถยนต์ไฟฟ้าซุปเปอร์คาร์ 1,224 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ใน 1.9 วินาที GAC Aion Hyper SSR ด้านหน้ามากับชุดไฟรูปตัว L กันชนสไตล์สปอร์ต พร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้ว เสริมความปลอดภัยด้วยชุดเบรกคาร์บอนไฟเบอร์ ชุดไฟท้ายลากยาวจรดซ้ายขวาตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ความโดดเด่นของ Aion HyperSSR คือประตูเปิดเข้าห้องโดยสารแบบปีกผีเสื้อที่ปิดและเปิดแบบอัตโนมัติเบาะนั่งไฟฟ้าทรงสปอร์ต ห้องโดยสารเป็นแบบ 2 ที่นั่งออกแบบล้ำสมัย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงแปดเหลี่ยม จอมาตรวัดผู้ขับขี่ขนาด 8.8 นิ้ว หน้าจอกลาง 14.6 นิ้ว มาพร้อมสวิตช์ปรับเปลี่ยนเกียร์แบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นแบบคันโยก Hyper SSR ระบบขับเคลื่อน4ล้อ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวม 900 กิโลวัตต์ ให้กำลัง 1,224 แรงม้า รุ่นท็อป อัตราเร่ง0ถึง100 ใน 1.9 วินาที ซึ่งเร็วกว่า Formula 1 ถึง 1.5 เท่า ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ 506 กิโลเมตร รุ่นเริ่มต้นราคา 6.44 ล้านบาท รุ่น Speed Version ราคา 6.86 ล้านบาท รุ่น Ultimate ราคา 8.35 ล้านบาท กดติดตามเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า EV Cars Thailand.